mombie
2 ขวบนี่ วิธีดูแลเหรอคะโหคุณแม่ต้องแน่นอนต้องรับมือกับอารมณ์ความรู้สึกว่ามันเขาเริ่มมีตัวตนแล้วอยากมี power แล้วอยากเริ่มจะ
ไม่เอาไม่ทำ
ไม่ อยาก
ทำไมอ่ะ
จะมีอำนาจอยากจะ
ใช่ค่ะ อ่ะงั้นแบ่งออกเป็นรับมืออันแรกเลยรับมือกับตัวเองให้ได้ก่อน
อืม
อ่า
<laughs> ถูกต้องค่ะ
จริงๆคือบางทีมันปรีดอะเราไม่เคยต้องมาแบบว่าจัดการอารมณ์ใครขนาดนี้24ชั่วโมงอะบางทีแม่หลุดนะ
อืม
อ่า
หลายครั้งเพราะฉะนั้นอันแรกเลยอันนี้คือทั้งเรื่องของจิตวิทยาใดๆที่หมอเรียนมานะคะคือต้องจัดการตัวเองให้ได้ก่อนก่อนที่เราจะไปจัดการผู้อื่น ไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็ตาม
ต้องเจอทุกคน
ใช่ต้องเป็นทุกคนจัดการตัวเองให้ได้ก่อนว่าตอนนี้ฉันพร้อมไหมคอยเช็คอารมณ์ตัวเองบ่อยๆเลยค่ะถ้าเกิดว่านักจิตบำบัดหลายๆคนก็จะคอยบอกว่าให้เราเนี่ยเช็คอารมณ์ตัวเองในทุกๆเช้าตอนนี้รู้สึกยังไงนั่นนี่นั่นหรือถ้าเกิดสมมติเรากำลังจะปรี๊ดเนี่ยบางทีมันรู้ตัวอีกทีตอนพัวไปแล้วเนาะอาจารย์
อืม อืมใช่
เนี่ยคือขาดการสังเกตตัวเอง
จริงจริงจริง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคอยแบบว่าเหมือนมีสติมาก
พออารมณ์จะขึ้นเนี่ยเราต้องรู้ตัวเองแล้วเฮ้ยเราปุ๊บปุ๊บมันจะมาละอ้าว
ใช่ มันต้องหาปุ่มเตือนอะเหมือนอารมณ์แบบเวลาโรงแรมจะไฟไหม้เนาะอาจารย์ที่มันจะมีปุ่มแอดแอด
จริง
อลามนิดนึง
แอดแอดปุ่ม alarm ก่อนอะไรเงี้ยค่ะหาปุ่ม alarm ของตัวเองให้ได้ก่อนว่าแบบเนี่ยคือแบบเริ่ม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 แล้วก็อย่าเพิ่งให้ภูเขาไฟปะทุ
ใช่ เราต้องไม่ขึ้นตามลูกอ่ะ
ใช่ค่ะต้องไม่ขึ้นตามลูกเพราะฉะนั้น
เราต้อง
จัดการตัวเองให้ได้ก่อนแล้วก็หาช่วงเวลาแบบ
คำดาวจัดการ
ปล่อยเนาะอาจารย์เช่นตอนอาบน้ำก็ได้จินตนาการว่าแบบว่าปล่อยทุกอย่างอันนี้คือหลักการจินตภาพเพื่อบำบัดตัวเองนะคะตามหลักจิตวิทยา
อ่า ค่ะ <laughs>
ไม่ต้องอิงอะไรเยอะๆนะคะแต่ว่าคือเรียนมาหลายสาขาก็จะผสมกันนิดนึงนะคะอย่างเช่นอาบน้ำก็ปล่อยตัวเองแบบว่าแบบจินตนาการว่าความงี่เง่าของลูกหลุดไปแล้วความโอ้วันนี้ไม่ยอมกินข้าวหลุดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบจินตนาการไปอย่าลืมแบ่งเวลาด้วยนะคะแบ่งเวลาให้ดีว่านี่คือเวลาลูกนี่คือเวลาของฉันลูกหลับปุ๊บช้อปปิ้งให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
อ่า อืม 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 อ๋อใช่ชอบเก็บโค้ดไว้ใช่ไหมคะ
อืม
<laughs> จ้า
หมอ
แล้วก็ถัดไปนะคะคือจัดการกับลูกแต่จัดการกับลูกคือไม่ใช่ว่าแบบมาค่ะแม่ต้อง1 2 3 4ลูกต้องทำตาม1 2 3 4ไม่ใช่
อืม
จัดการกับลูกคือเข้าใจ นะคะนึกถึงตอนที่เราอยู่กับสามีใหม่ๆเราต้องเข้าใจเขามากมากมากจริงๆ
อืม
inner
เนี่ย inner inner
inner มากนะคะเราต้องเนี่ยก็คือเหมือนกันถ้าเราเจอกับใครสักคนตลอด24ชั่วโมงได้เราต้องเข้าใจเขาก่อนซึ่ง ในเด็กอะไม่ใช่ผู้ใหญ่ตัวเล็กเขาคือนึกภาพเขาเป็นมนุษย์เอเลี่ยนที่เพิ่งมาดาวโลกออกมาจากถ้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะอาจารย์ที่แบบว่าเป็นยังพูดภาษาคนไม่เป็นอันนี้เรื่องจริงนะต้องมาเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ของโลกมนุษย์ใบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบว่าเขาไม่วิ่งออกไปถนนกันตอนที่รถกำลังวิ่งนะอะไรอย่างเงี้ยคือวัฒนธรรมของโลกใบนี้นะอันเนี้ยคือต้องเข้าใจแล้วก็จินตนาการขำๆก็ได้พยายาม
อืม เออ ค่ะ อืม ใช่
ทางจิตวิทยามันจะมีเทคนิคนึงค่ะคุณแม่ค่ะว่า make it funny
อืม
กับเรื่องที่เครียดเช่นสมมติมีคนมาแบบด่าเราว่าโง่อย่างเงี้ยเขาก็ใช้พูดใส่กำแพงแบบโง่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 อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เป็นเทคนิคที่ดีนะคะต้องเอาไปใช้นะขอเลยนะเนี่ยต้องขอซื้อต้องขอ
เป็นต้น ใช่อ่ะ เป็นแบบว่าเป็นเทคนิค ที่อายตัวเองมากเวลาที่จะ present ออกไปนะ <laughs> หรือถ้าเกิดโมโหอย่างเงี้ยมันก็จะมีนะคุณแม่บางคนก็แบบว่าฉันโหโม
อืม
โหโมคืออย่างเงี้ย น่ารักมากค่ะแม่ๆแต่ละคนก็จะมีความ
น่ารักเนาะ อืม
make it funny ไม่เหมือนกันลองเอาไปใช้ได้นะคะแล้วก็เข้าใจพยายามนึกหน้าลูกเป็นเอเลี่ยนไว้อะเพราะแบบเอเลี่ยนพูดภาษามนุษย์ต่างดาวอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้เราเข้าใจเขาได้มากขึ้นและพยายามใจเย็นกับทุกพฤติกรรมของเขาได้มากขึ้นถ้าเขาเป็นชาวต่างชาติก็ได้พูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
<laughs> พูดภาษาอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่พฤติกรรมที่เขาแสดงออกมามันจะเกิดจากพฤติกรรมที่ต้องการความรักและความเข้าใจจากพ่อแม่นะคะนี่คือสำคัญที่อยากให้เข้าใจเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจเมื่อไหร่ว่าเขาต้องการได้ความรักจากเราเขาก็ต้องการความช่วยเหลือนะที่เขาลองกรีดทุกครั้งเนี่ยเขาไม่ได้กรีดให้เราโมโหนะเขากรีดว่า
อืม เขากำลัง
สับสนตัวเองอยู่มันนางร้ายในละครช่อง7อะค่ะ
อืม ใช่
ถ้าเราอ่านบทดูจะรู้อ๋อนางเอกก็มีนางร้ายในช่อง7ก็จะมีปมของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะพ่อแม่ไม่รักไม่อะไรคือเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะว่าพยายามเปรียบเทียบให้เข้าใจเด็กคนนี้มากที่สุดเนาะนี่คือเป็นวิธีการจัดการนะจัดการตัวเองแล้วก็เข้าใจลูกให้มากที่สุดจินตนาการอะไรก็ได้มันขำๆเพื่อลดความตึงเครียดของระหว่างวันของเรามากจนเกินไปนะคะก็เผื่อเอาไป
อืม ค่ะ ใช่
adapt ปรับใช้กันแต่ว่าถ้าเกิดตัวเต็มเราค่อยเปิดไลฟ์ทีนึงเนาะอาจารย์เรื่องวิธีการ
ได้ค่ะอืม
จัดการความเครียดต่างๆเอาเทคนิคจิตวิ่ทยามาเล่าให้ฟังนะคะว่าแต่ละเทคนิคเนี่ยทำยังไง
ใช